เพราะว่าเพิ่นบ่เปิดค่าการมองเห็นให้เลย เปิดเห็นเพิ่นก็เลื่อนหนีเลื่อนหนี ถ้าบ่แม่นคนรู้จักกันอีหลีเพิ่นก็บ่เบิ่ง เบิ่งให้แหน่จ้า เบิ่งให้แหน่ ผู้เพิ่นบ่ได้เล่นเรียวก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เบิ่งได้เด้อค่ะ เบิ่งได้ คอมเมนต์ได้ ทักทายกันได้ แต่หมู่เพิ่นเล่นเรียวนำกัน มีลาภกัน ซื้อ อยู่บ่อยู่ก็ โอ้ย อยากซื้อหวย โอ้ย ซื้อตัวนี้ก็น่า ตัวเดียวโคโล ถืกจ้อย แค่นั้น บ่ได้เล่นเรียวก็เบิ่งได้ บ่ได้เล่นเรียวก็คอมเมนต์ได้จ้า ทักทายกันได้ คนรู้จักกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันพฤหัสบดี เล่นแต่เรียวหลายก็สิพังแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิเล่นได้ฮอดไส จักสิเล่นได้ฮอดมื้อใดดอก อีหยังเดี๋ยวนี้ อีหยัง บ่มีเวลาเว้า บ่มีเวลาไปหาหมู่หาพวก มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นี่ อยากรู้จังว่าเป็นดวงตาของใคร เข้ามาทักทายแหน่ สิได้รู้จักกัน วันที่ 30 พฤศจิกายน วันสุดท้าย พรุ่งนี้ ผู้ชมของคุณค้นหาคำขอส่งดาวแล้ว โอ้ คือวางมือกันหมดแล้วบุ เล่นไปเล่นมาพากันวางมือปิดโหมดมืออาชีพกันหมดแล้วบ่ บ่เห็นจักคนเลย เฟซบุ๊กเพิ่นก็กำหนดให้คักให้แน่โด นิดๆหน่อยๆ กำหนดให้ เว้าแฮงเว้าหลายก็บ่ได้ ผู้เพิ่นบ่ได้เล่นเรียวก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เบิ่งได้เด้อค่ะ เบิ่งได้ คอมเมนต์ได้ ทักทายกันได้ แต่หมู่เพิ่นเล่นเรียวนำกัน แต่ดวงแล้วแต่บุญพาวาสนาส่ง เราสิไปแข่งขันกันบ่ได้ บางคนบ่ได้ตั้งใจ หมู่เพิ่นคือหมู่หลายเพื่อนหลายแท้ ยามไลฟ์สดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะ วันที่ 30 พฤศจิกายนวันสุดท้าย พรุ่งนี้วันอิหยังล่ะว่าหั่น 64 ซื้อ 63 บ่ 64 ไปจั่งซั้น เลขมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เฮ็ด ผู้ชมของคุณค้นหาคำขอส่งดาวแล้ว โอ้ เหลือซุงวดซุงวด งวดใดก็เหลือแต่แต้มเดียว แต้มเดียว แต้มเดียว บ่ถืกจักงวด คอมเมนต์ให้แหน่ คอมเมนต์ให้พอมีแฮงแหน่เปียงน้อเนาะ มาคุยเป็นหมู่แหน่ นั่งเพื่อนๆ เลยบ่ค่อยเห็น พี่หญิงลี เฮาบ่ได้ไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนก็บ่มาเยี่ยมเฮาคือกันบัดใด เบิ่งแล้วนี่ ช่วงที่ไลฟ์เนาะ พี่หญิงลีนี่เนาะ ทำไมไม่มาเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเนาะ พี่หญิงลีนี่เนาะ มาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้ยายบุญเพียร มีเพื่อน เปิดค่าการมองเห็นให้ยายบุญเพียร เฮ็ดกับข้าวกับปลากันเนาะ ตอนแลง 5 โมง สวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะ เด้อ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน วันนี้วันพฤหัสบดี เพิ่นก็บ่ค่อยได้เบิ่งพวกเรียวปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เล่น เพิ่นก็บ่ค่อยได้เบิ่ง สวัสดีสองดวงตาจ้า แม่นดวงตาผู้ใดเนาะ คืออยากฮู้แท้เนาะ บอกแหน่ คอมเมนต์บอกแหน่เปียง บ่ได้เล่นเรียวก็เบิ่งได้ บ่ได้เล่นเรียวก็คอมเมนต์ได้จ้า ทักทายกันได้ คนฮู้จักกัน ตรงนี้เอง อันนี้ปิดเสียงวิดีโอ เฮาก็เฮ็ด เฮาสิเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญไว้แต่ชาติปางก่อน เฮาก็อาจจะโชคดี บ่งวดใดก็ วันที่ 30 พฤศจิกายนวันสุดท้าย พรุ่งนี้วัน อาบน้ำแล้วใหม่ๆ ฟ้าวแล่นขึ้นไลฟ์ อาบน้ำอาบท่า ตำพริกเหม็นพริกอาบ อีหยังเดี๋ยวนี้ อีหยัง ตั้งกะส่ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อ พี่น้อง พี่น้อง มีธุระ ซั่นกะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิไลฟ์ส่ำนี้ก่อนดอก อาบน้ำแล้วใหม่ๆ ฟ้าวแล่นขึ้นไลฟ์ อาบน้ำอาบท่า ตำพริกเหม็นพริกอาบ จั่งซี้นี่แม่แจ้งแล้วบาดนี้ หมู่เพิ่นคือหมู่หลายเพื่อนหลายแท้ ยามไลฟ์สดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดวะ ถ้าบ่ไลฟ์สด บางทีก็จะบ่ค่อยขึ้น เพื่อนๆ พี่ก็มีแต่ไก่ มีแต่ไก่ ซื้อ 51 ซื้อ 15 ออก 14 ซื้อ 15 ออก 14 ซื้อ จะได้ทำเป็น อันนี้กดหาผู้ที่ใช้ถูกแบน การควบคุมเรียบร้อย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้เข้าไปหลังบ้านไปหาเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวก หมู่พวกก็บ่มาเยี่ยมเฮาคือเก่าพี่น้อง โปรไฟล์ขึ้นมาให้เห็นหน่อยจ้า ให้กำลังใจแหน่ ให้กำลังใจหน่อยสิคะ อีหยังเดี๋ยวนี้ อีหยัง บุญบ่ถึง เงินวัด เงินอันเทวดาเพิ่น ซื้อจั่งใด สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน นำหมู่นำพวกเลยช่วงนี้ เพื่อนๆ เลี้ยวก็ได้ หายเบิด จักไปทางใดหมด พี่หญิงลี แฮ่งเล่นแฮ่งคิดยาก แฮ่งเล่นแฮ่งแต่ยากขึ้นไปซุมื้อ เฮาเฮ็ดให้ยากก็ยาก เฮาเฮ็ดให้ยาก เฮาบ่ได้ไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนก็บ่มาเยี่ยมเฮาคือกันบัดใด เบิ่งแล้วนี่ ช่วงที่ลา ก็สแปมไป ก็ติดเหลือง ติดเหลือง ติดอันเขียวไป เพิ่นฟังภาษาลาว สะสมนาทีเด้อค่ะเด้อ สะสมนาที เก็บ ไล่เก็บนาทีกันอยู่ ถืกเลขงวดนี้จะได้ซื้อโทรศัพท์ไอโฟนใหม่คือเพิ่นมาใช้เล่นได้ตลอดบาดนี้ นี่บ่แม่นท้อแท้เด้อค่ะ บ่แม่นท้อแท้ แต่ดวงแล้วแต่บุญพาวาสนาส่ง เราสิไปแข่งขันกันบ่ได้ บางคนบ่ได้ตั้งใจ ไล่ล่าตามหานา